คุณเมย์โอ๊ยตายแล้ว
เจ๊
พัดคุณเมย์
เฮ้ยมึงจะเอากูเหรอ
คุณเมย์พัดพัดอยู่เดี๋ยวนี้นะพัดพัดอย่าทำคุณเมย์พัดพัดอย่าทำคุณเมย์พัดฟังเกดนะ เกดจะทำทุกอย่างตามที่พัดบอก พัดฟังเกด
ไม่ฟังจะมายุ่งกับผม ผมทำทุกอย่างเนี่ย ผมลงทุนเรื่องนี้ไปเยอะ ผมไม่ยอมให้มาพังของมันหรอก
เอาสิ แกฆ่าฉันสิฆ่าเลย
มึงอยากตายตามพ่อมึงใช่ไหมมึงอยากตายตามพ่อมึงนักใช่ไหมฮะ
แกฆ่าพ่อฉัน
อะกูฆ่าเจ้าสัวพ่อมึงเองอะ
แกสองคนร่วมหัวกันฆ่าพ่อ
กูเป็นคนวางแผนทั้งหมด ไม่เกี่ยวอะไรกับเกดกูก็เพิ่งรู้นะว่าเงินมันซื้อได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิตของพ่อมึง แค่กูจ่าย ความตายก็มารอพ่อ
เฮ้ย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 
พ่อ คุณพ่อ คุณพ่อคะ พ่อ
มึงฆ่าพ่อกูมึงฆ่าพ่อกู
ถ้าพ่อมึงไม่เสือกมาแย่งคนรักของกูอะมันคงตายดีกว่านี้
นี่พัดทำอย่างนี้ได้ยังไง พัดฆ่าเจ้าสัวได้ยังไงฮะพัด
ใช่
รวมทั้งคุณเมย์ด้วย พัดต้องการฆ่าคุณเมย์ด้วย
ใครจะไปรู้ว่ามันเสือกอยากจะตายพร้อมพ่อของมันน่ะ
รวมทั้งเรื่องที่เกดไม่ได้ไปขึ้นเครื่องด้วยใช่ไหม
เรื่องที่คนไปหลอกเกดว่าแม่ไม่สบายอะเหรอ
คุณเกดคะ ที่บ้านแม่คุณเกดโทรมา บอกว่าคุณแม่เป็นลมค่ะ
ทินทาเขาเป็นพวกพัดเหรอ พัด พัด
มึงรู้เรื่องทุกอย่างแล้วเนี่ยตอนเนี้ยฮะ ทีเนี้ยมึงตาย ตาย
ปล่อยคุณแม่ พัด
พัดไม่ปล่อยอย่ามายุ่ง
พัด ปล่อยคุณแม่เดี๋ยวนี้นะ
จะปล่อยให้มันมาลากคอพัดเหรอ
ถ้าพัดไม่ปล่อยนะ เกดจะเอาตำรวจมาลากคอพัดเอง พัด เกดบอกให้ปล่อย พัด พัด
ยังคงคิดถึงแค่เธอ ต่อให้ดวงตะวันเลอลับไป อีกกี่ครั้งก็เหมือนเดิมทำใจไม่ไหว